กลับมาในช่วงประเด็นเป็นข่าวครับเมื่อสักครู่ผมกับคุณชลัมพลได้พูดคุยกันถึงเรื่องสภาพอากาศ แล้วก็เรื่องของจังหวัดไหนน่าเที่ยว
ครับ
จังหวัดไหนควรจะหลีกเลี่ยงในการเดินทางในช่วงนี้เองก็สอดคล้องครับกับสถาบันสารสนเทศทรัพยากรน้ำนะครับในตอนนี้เองแจ้ง 17 จังหวัดเฝ้าระวังน้ำป่าไหลหลากน้ำท่วมฉับพลันครับ ในตอนนี้เองท่านผู้ชมอาจจะงงๆนะฮะว่าทำไมเอ๊ะมาเตือนในเรื่องของสภาพอากาศกันในตอนนี้ แน่นอนครับว่าเรื่องของมวลอากาศไม่ว่าความกดอากาศต่ำจากทะเลจีนใต้ หรือว่าฝั่งอ่าวไทยหรือฝั่งอันดามันเองเนี่ยก็ยังสอดคล้องพัดพาในประเทศไทยพาดผ่าน หรือแม้กระทั่งเฉียดประเทศไทยแล้วกัน ก็ยังดึงมวลอากาศเนี่ยเรื่องของกลุ่มฝนหรือความกดอากาศต่ำจากทะเลขึ้นมาตกได้ในบางส่วนครับสอดคล้องกับสถาบันสารสนเทศทรัพยากรน้ำนะครับก็ตอนนี้ออกมาแจ้ง 17 จังหวัดในพื้นที่ภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลางและภาคใต้ เฝ้าระวังสถานการณ์น้ำล่วงหน้า 72 ชั่วโมง ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปนะครับ ซึ่งสสน.เองเนี่ยแจ้งว่า 17 จังหวัดในพื้นที่ภาคเหนือบางส่วนนะครับ และภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลางภาคใต้ เฝ้าระวังเนี่ย จะมีสาระสำคัญก็คือพิษณุโลกนี่อันนี้พูดมาปุ๊บก็ปังบ้านเราเลย
ครับ
พิษณุโลก บุรีรัมย์นครปฐม สมุทรปราการ สุพรรณบุรี กระบี่ ชุมพร นครศรีธรรมราช ประจวบคีรีขันธ์ ปัตตานี พัทลุง เพชรบุรี ยะลา สงขลา สุราษฎร์ สตูล และนราธิวาส พูดไปนี่ก็จะหมดภาคใต้แล้วมั้งเนี่ย
นั่นน่ะสิครับส่วนใหญ่เป็นภาคใต้หมดเลยนะ
ครับ
<laughs> ครับผมนะเขาก็บอกว่าช่วงนี้เองนะครับในช่วงเนี่ย2-3 วันนี้ครับผมตั้งแต่เมื่อวานนี้เลย
ฮะ
ภาคใต้เนี่ยจะมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่งเนื่องจากว่าตอนนี้นะครับมีร่องมรสุมนะครับพาดผ่านภาคใต้ตอนล่างในขณะที่มรสุมตะวันออกเฉียงเหนือครับกำลังปานกลางก็มีการพัดปกคลุมอ่าวไทยนะครับแล้วก็ภาคใต้สำหรับประเทศไทยตอนบนนะครับตอนนี้จะมีฝนฟ้าคะนองเนี่ยเกิดขึ้นได้บางแห่งจากอิทธิพลของลมตะวันออกแล้วก็ลมตะวันออกเฉียงใต้นะครับในระดับบนที่พัดนำความชื้นจากทะเลจีนใต้แล้วก็อ่าวไทยครับเข้ามาปกคลุมบริเวณประเทศไทยตอนบนนะครับในขณะที่จะมีคลื่นกระแสลมตะวันตกนะครับจากประเทศเมียนมานะครับมีการเคลื่อนเข้าปกคลุมด้านตะวันตกของภาคเหนือนะครับโดยจังหวัดแล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยก็สามารถติดตามสถานการณ์เพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์นะครับ www.thaiwater.net นะครับหรือว่าแอปพลิเคชัน Thai Water นั่นเองครับ